ด่วนอิชิอิเคลื่อนไหวโคตรมืออาชีพภาวะผู้นำ MOVE ON ร่วมใจแฟนบอลไทยเป็นหนึ่งเดียวตะลึง มรดกเจแปนเวย์ ในช่วงเวลาที่วงการฟุตบอลไทยกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่ง ชื่อของมาซาทาดะ อิชิอิได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความมืออาชีพและวินัยอันเข้มข้นในแบบฉบับญี่ปุ่น เขาไม่เพียงเป็นโค้ชที่มาพร้อมประสบการณ์มากมายจากเจลีกแต่ยังนำเอาความคิดความเชื่อและวัฒนธรรมการทำงานที่มีระบบระเบียบอย่างเจแปนเวย์เข้ามาผสมผสานกับจิตวิญญาณของฟุตบอลไทยได้อย่างลงตัวที่สุด สิ่งที่แฟนบอลไทยหลายล้านคนเห็นจากข้างสนาม ไม่ได้เป็นเพียงภาพของชายวัยกลางคนที่ยืนออกคำสั่งอย่างเงียบขรึม หากแต่เป็นภาพของผู้นำผู้เข้าใจมนุษย์ เข้าใจทีมและเข้าใจว่าฟุตบอลไม่ใช่เพียงเกม แต่คือความศรัทธาและความร่วมแรงร่วมใจของทั้งประเทศ อิชิอิรู้ดีว่าการเข้ามาคุมทีมชาติไทยไม่ใช่ภารกิจง่าย ฟุตบอลไทยมีทั้งความคาดหวังสูง ความกดดันจากสังคมและสายตาที่เฝ้ามองทุกย่างก้าวจากแฟนบอลทั่วประเทศ แต่แทนที่เขาจะหวั่นไหวเขากลับเลือกที่จะ move on ในแบบของผู้นำที่แท้จริงหลังจากทุกผลการแข่งขันไม่ว่าชนะหรือแพ้เขาไม่เคยกล่าวโทษผู้เล่นไม่เคยชี้นิ้วไปที่ความผิดพลาด แต่กลับใช้คำพูดเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เช่น เราต้องเรียนรู้เราต้องก้าวต่อ คำเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านทางความคิดในวงการฟุตบอลไทย ในทุกการซ้อมทุกเกมการแข่งขันอิชิอิสร้างบรรยากาศที่เข้มข้นแต่ไม่กดดัน เขามองเห็นศักยภาพของนักเตะไทยในมุมที่หลายคนอาจมองข้าม เขาเชื่อว่าฟุตบอลไทยมีหัวใจมีเทคนิคและมีความกล้าแต่สิ่งที่ขาดคือความต่อเนื่องและระบบที่มั่นคง ดังนั้นสิ่งที่เขานำมาไม่ใช่เพียงแท็กติกจากญี่ปุ่น แต่คือแนวทางการคิดที่ละเอียดอ่อนและเป็นระบบ เจแปนเวย์ ที่เน้นความรับผิดชอบความละเอียดในรายละเอียดและการเคารพซึ่งกันและกันในทีม ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมชาติไทย อิชิอิได้สร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่มีความหมายใหญ่โตเขาเริ่มจากการฝึกให้ผู้เล่นรู้จักวางตัวในสนามและนอกสนามอย่างมืออาชีพ ฝึกให้ทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองไม่ว่าจะอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริง หรือบนม้านั่งสำรองเขาสอนให้ทีมเคารพกันแอละกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน ซึ่งนี่คือหัวใจของคำว่า ร่วมใจแฟนบอลไทยเป็นหนึ่งเดียว ที่เขามักพูดถึงเสมอ ความเคลื่อนไหวของอิชิอิแต่ละครั้งถูกจับตามองเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์หรือการซ้อมกับลูกทีมเขามีความสุขุมเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยพลัง เขาไม่ใช่โค้ชที่พูดเยอะแต่ทุกคำพูดของเขามีน้ำหนักและสะท้อนถึงปรัชญาการทำงานที่ชัดเจน เขาใช้วิธีสร้างแรงบันดาลใจด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด นักเตะหลายคนยอมรับว่าการได้เห็นโค้ชลงมือเองลงรายละเอียดทุกจุดแม้กระทั่งการวางกรวยซ้อมหรือการจัดตำแหน่งลูกตั้งเตะทำให้ทุกคนรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากคำสั่ง แต่เกิดจากการลงมือทำอย่างมีแบบแผน อิชิอิเคยพูดไว้ในบทสัมภาษณ์หนึ่งว่า ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์แต่คือผลลัพธ์ของวินัยและความพยายาม คำพูดนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้กับนักเตะไทยรุ่นใหม่ที่กำลังไล่ตามความฝัน หลายคนเริ่มซ้อมหนักขึ้นเริ่มเคารพเวลาและเริ่มมองฟุตบอลในมุมที่ลึกกว่าเดิม เขาทำให้ผู้เล่นเข้าใจว่าความสำเร็จในสนามไม่อาจซื้อได้ด้วยชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่ต้องแลกมาด้วยเหงื่อและความเสียสละ ในหลายเกมสำคัญแฟนบอลไทยได้เห็นภาพของทีมชาติไทยที่เล่นอย่างมีระบบ มีความอดทนและมีสปิริตมากกว่าที่เคยเป็นมา แม้บางครั้งผลการแข่งขันอาจไม่เป็นใจ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความเปลี่ยนแปลงในทัศนคติ นักเตะทุกคนต่อสู้จนวินาทีสุดท้าย และแฟนบอลก็เริ่มกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้งว่าทีมชาติไทยกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง มรดกเจแปนเวย์ที่อิชิอินำมาไม่ใช่เพียงระบบการเล่นแบบญี่ปุ่น แต่คือการถ่ายทอดจิตวิญญาณขององค์การไม่ยอมแพ้ เขาสอนให้ทีมรู้จักเคารพคู่แข่งแต่ไม่ยอมจำนน เขาฝึกให้ทุกคนเข้าใจว่าความพ่ายแพ้คือบทเรียนไม่ใช่จุดจบและชัยชนะที่แท้จริงคือการเติบโตของทีมทั้งระบบ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงได้รับความเคารพจากแฟนบอลไทย แม้บางครั้งเสียงวิจารณ์จะดังแต่เขาก็ไม่เคยตอบโต้ด้วยอารมณ์ ในห้องแต่งตัวก่อนเกมสำคัญเขามักเดินเข้าไปหานักเตะแต่ละคน จับไหล่เบาๆแล้วพูดว่า เชื่อในตัวเองเชื่อในทีม คำพูดเรียบง่ายแต่ทำให้หลายคนมีพลังอย่างเหลือเชื่อ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะผู้นำ MOVE ON เพราะเขาไม่หยุดอยู่กับอดีตไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความผิดพลาด เขามองไปข้างหน้าเสมอและพาทีมเคลื่อนไปพร้อมกัน เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่แฟนบอลไทยเริ่มเห็นคือวัฒนธรรมทีมที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน การซ้อมตรงเวลาความเป็นระเบียบการให้เกียรติกันระหว่างผู้เล่นและสตาฟฟ์ทุกอย่างสะท้อนถึงการฝังรากของ มรดกเจแปนเวย์ที่อิชิอิวางไว้แอร์ละมันไม่ได้หยุดแค่ในทีมชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลไปถึงระดับสโมสรและเยาวชนที่เริ่มเอาแบบอย่าง สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือการที่แฟนบอลไทยเริ่มเข้าใจแนวคิดนี้มากขึ้น แทนที่จะกดดันทีมด้วยเสียงบ่นหรือความคาดหวัง พวกเขากลับเลือกที่จะสนับสนุนร้องเพลงเชียร์และสร้างพลังบวกให้กับทีมชาติเสียงตะโกน ไทยแลนด์สู้ๆ ในสนามแต่ละนัดไม่ใช่เพียงเสียงเชียร์ธรรมดา แต่มันคือพลังแห่งความศรัทธาที่รวมใจคนทั้งชาติไว้ด้วยกัน อิชิอิรู้ดีว่าความสำเร็จในฟุตบอลไม่สามารถสร้างได้ในคืนเดียว แต่เขากำลังสร้างบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น นั่นคือ ระบบความคิดที่จะอยู่กับฟุตบอลไทยไปอีกนาน เขาไม่ได้มาเพื่อสร้างทีมที่เก่งในชั่วข้ามคืน แต่เพื่อวางรากฐานให้ทีมไทยมีทิศทางที่มั่นคงในอนาคต เขาเชื่อว่าความอดทนและวินัยคือกุญแจสำคัญ และตอนนี้แฟนบอลไทยก็กำลังเห็นผลลัพธ์ของแนวทางนั้น หลายคนมองว่า มรดกเจแปนเวย์คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อิชิอิมอบให้วงการฟุตบอลไทย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการซ้อมการวางแผนหรือความคิดเชิงระบบมันได้ปลุกให้ผู้เล่นและโค้ชรุ่นใหม่เห็นว่า ฟุตบอลระดับมืออาชีพต้องมีวินัยในทุกมิติ ตั้งแต่การกินการพักผ่อนไปจนถึงการคิดและการสื่อสารในทีม สิ่งเหล่านี้ทำให้อิชิอิกลายเป็นมากกว่าโค้ช เขาเป็นผู้นำที่เปลี่ยนวัฒนธรรม เป็นครูที่สอนให้คนไทยเห็นว่าความสำเร็จต้องเริ่มจากตัวเราเอง เขาไม่เคยเรียกร้องคำชมแต่สิ่งที่เขาทำคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับฟุตบอลไทย ที่ไม่ใช่เพียงการเล่นเพื่อชัยชนะ แต่เพื่อความภาคภูมิใจของประเทศ และเมื่อมองย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เขาก้าวเท้าเข้ามาในไทยจนถึงวันนี้ ความแตกต่างนั้นชัดเจนทั้งในสนามและนอกสนามฟุตบอลไทยมีระเบียบมากขึ้นมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นและมีแฟนบอลที่เข้าใจฟุตบอลมากขึ้น นี่คือผลลัพธ์ของความมืออาชีพและความมุ่งมั่นของชายที่ชื่อ มาซาทาดะ อิชิอิ วันนี้คำว่า MOVE ON ของเขาไม่ใช่แค่แนวคิดในสนามฟุตบอล แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยหลายคนในชีวิตจริง เพราะมันสอนเราว่าไม่ว่าเราจะเจอความล้มเหลวหรือความผิดหวังเพียงใด ชีวิตต้องก้าวต่อเสมอต้องมีวินัยต้องเชื่อในความพยายาม และต้องไม่ลืมเคารพกันแอละกัน เมื่อมองไปข้างหน้าอนาคตของฟุตบอลไทยดูสดใสมากขึ้น เพราะมันไม่ได้ยืนอยู่บนความฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแต่ยืนอยู่บนความจริงของระบบและวินัยที่อิชิอิปลูกฝังไว้ มันคือ มรดกเจแปนเวย์ที่ไม่เพียงเปลี่ยนทีมแต่เปลี่ยนหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ